สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Madam Hed Mushroom สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่หลังบ้านมาดามนะคะ ทุกคนก่อนอื่นก็จะขอมาขออวดแอปเปิลแอปเปิลต้นแอปเปิลกันก่อนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามันสิเหลือบ่บุนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันลมมาย่ามใดฝนมาลมมาย่ามใดพ่อแม่พี่น้องสิเว้าสู่ฟัง มันหล่นแล้วก็แมงจ๋อจัก จักสิได้จักสิอยู่จักสิเหลือหอดหมองมือมือเฮาเก็บน่ะจักจักหน่วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งกันจ้ะ นี่จ้าทุกคนมันหล่นไปหลายหน่วยเหรอสิบกว่าหน่วยแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่แต่ลมมาแห้งๆฝนมาแห้งๆนี่พ่อแม่พี่น้องจ้าร่วงลงไปแล้วเห็นไหมเนี่ยมันบางไปแล้ว แต่ลูกที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นลูกนี้นะคะ ทุกคนนี่แอปเปิลบ้านมาดามนะจ้าทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ สามสิบห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดประมาณสี่สิบสองหน่วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องมันจะเหลือไหมล่ะ เนี่ยมันจะเหลือให้มาดามบ่ งามงามบักแอปเปิลดกดกนะมันทางงามค่ะเด้อปีนั้นนี่เป็นอย่างที่มาดามแบบมีความสุขที่สุดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกะมื้อนี้ Madam Hed กับสิพาพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเห็ดเห็ดกอเห็ดเขาไข่หลังบ้านมันเกิด มันเริ่มทยอยเกิดแล้วมื้อนั้นเก็บเก็บอยู่พ่อแม่พี่น้องเก็บทำคลิปแต่ว่าลบคลิปทิ้งนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยด้วย เก็บเก็บเห็ดกอเห็ดเขาไข่หลังบ้านแล้ว สิพาไปจอบเบิงเห็ดเห็ดนางรมขับรถผ่านหลายรอบแล้วเห็นมันมีอยู่ เห็นมันขึ้นอยู่เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า อันสิไปจอบเบิงเพราะว่าอันสาวพิจิตรเราเก็บไปแล้วแน่แต่ว่ามันก็เหลืออยู่นั่นล่ะสาวพิจิตรเพิ่นเก็บเห็ดเพิ่นเพิ่นเก็บแต่พ่อกินเด้อจ้ะเด้อ นี่โอ้ยเฒ่าละไปนี่ เอาไว้ให้น้องทากซะ มันเริ่มขึ้นแล้วเด้อมื้อนั้นเก็บไปสิบกว่าดอกพ่อแม่พี่น้อง มันเริ่มขึ้นมาให้เราเก็บเรื่อยๆแล้วเนาะ วันนั้นขึ้นมาตั้งสิบกว่าดอกนี่ นี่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 สองดอกเลยเห็นไหมคะนี่ทุกคน เนาะ เก็บเก็บเห็ดอันนี้แล้วกสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดนางรมเด้อจ้ะเด้อนี่ พาไปเก็บเห็ดนางรม ไว้ นี่เน่าในแล้วเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ดู เน่าแล้วพี่น้องเห็นไหมเอาไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ กะ เอาเท่าที่เอาได้เนาะ ก็มาเก็บมาตรวจมาเช็คเบิงมื้อนั้นสิบกว่าดอกมีแต่ดอกงามๆเด้อล่ะ เนาะ โอ้ดอกนี้สวย นี่ ดอกนี้สวยสวยอ่านี่นี่คือเห็ดสวยนะคะ ทุกคนขาวจั๊ว อันนี้เห็ดกอเห็ดนาแหล่เนาะ เห็ดดอกดอกที่ผ่านมาเมื่อกี้อันนี้คือเห็ดเขาไข่เห็ดเขาไข่สองดอกใส่บ่ได้ทั้งสองดอกดอกนั้นก็เท่าเกินบ่เอา เอาสวยๆพ่อแม่พี่น้องเสือมาดามเจ้าคือบ่เอามันงามอยู่มาดาม เห็ดหลายอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> บ่อย่าหาว่าหมู่ว่าคุยเด้อเห็ดมันหลายอีหลีจ้ะ มาดามก็เลยขออนุญาตเลือกกินแต่เห็ดงามๆกันละกันนะคะทุกคนค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อนี่เห็นบ่ นี่ ดอกนี้ล่ะ โอ้ดอกนี้ก็เกือบไม่สวยนะนี่นี่เริ่มเพิ่นแล้วเรากินไปแล้วหน่อยนึงบ่เป็นหยังเอาได้คือเก่า นี่ นี่สวยๆเลยค่ะ ไป มันเริ่มขึ้นให้เราได้เก็บแล้วนะทุกคน พี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้จะใช้ได้หรือเปล่าเอ่ยมาลุ้นกันนะคะ ขออนุญาตว่างไว้นี่ เดี๋ยวนี้สิพาเก็บอันนี้แล้วพาไปเก็บเห็ดนางรมเนาะเน่าแล้วจ้ะดอกนี้เน่านะคะ ลอยเหมือนว่าเฮายางเหยียบบางไว้นี่ก่อนนะ เสียดายมือนั่นเห็ดได้สิบกว่าดอกพุ่นได้พี่น้องสวยมีแต่ดอกงามๆมาดาม ไปลบคลิปถิ่ม ไปเฮ็ดแบบว่าลบคลิปเก่าถิ่มตัดต่อแล้วก็สิลบคลิปถิ่มสิแม่ลืมไปว่าตัวนั้นบ่ทันได้ตัดต่อ จังว่ามาดามคือเป็นคนแนวนี้สันดอกแฟนแพทย์ว่าโอ้ยเธอก็ได้ เก็บอุตส่าห์มาเก็บแบบว่ามาจอบเล่านะแม่พี่น้อง นี่ดอกนี่ก็งามเด้นี่เห็นบ่ สวยๆเลยจ้ะทุกคน นี่นี่คือเห็ดสวยนะคะ <laughs> นี่คือเห็ดสวยจ้ะ ปิดไว้ หลังบ้านไม่ต้องไปไกลนะคะ เก็บอยู่หลังบ้านเรานี่แหละ หากินอยู่หลังบ้านพี่น้องเอ้ย หากินอยู่หลังบ้านเรานี่เอง หลังบ้านเรานี่เอง สละเห็นอีกอยู่เด้อ หาช่วยกันนะคะทุกคน นี่ดอกนี่สิใส่ได้บ่นะ มาลุ้นกันนะ อืมบ่ได้เด้อนี่เห็นบ่ หนอนกินแล้ว เอาไว้ให้ ให้ทากกินให้หนอนกินไปเลยกินไปแล้วก็กินไป แบ่งกัน ดอกนี้กับมาดามกับสิบ่เอาเด้อจ้ะเด้อนี่ ดอกนี้ก็ไม่เอาจะเอาดอกนี้ อืม เอาดอกนี้ แล้วก็เอาดอกนี้นี่นี่สองดอกเลยนี่ เนี่ย นี่ดอกหนึ่งฮ่านี่ นี่หน่อยๆเอาก่อนเดี๋ยวไปตัดขาหมูพุ่น มีอีกวะเนี่ย หาช่วยกันนะคะ <laughs> พี่น้องจ๋า หาแนมเบิงช่วยกันโอ้เห็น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 อีกดอกนึงแล้วนี่นี่ ตามมาดามซ่อนใช่ไปนี่เห็นบ่จ้านี่ นี่อีกดอกหนึ่งนะคะทุกคน นี่ มันสิขึ้นเรื่อยๆได้ถ้ามันได้ขึ้นมันก็สิทยอยขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเห็ดผึ่ง หัวดำบ่เห็นขึ้นอีกจักเทื่อตะกี้ขึ้นหลายหลาย ฮอด ฮอดเห็ดผึ่งหัวดำฮอดเห็ดผึ่งเลือดเด้อจ้ะเด้อหลังบ้านมาดาม มีหมด เห็ดแต่ดำก็มีสมัยตะกี้ตั้งแต่สมัยพันได้เฮ็ดคลิป มันอยู่ดีๆมันก็หายไปเองแหม่พี่น้องแพทก็งงคือกันจ้ะ งงเหมือนกันนะคะนี่ มาตัดขา จะได้ดูไปเลยว่าอันไหนใช้ได้ไม่ใช้ได้นะ เนี่ย โอ้งามขนาดเลย ดอกจีมันเห็นบ่มันก็คือเห็ดกอแหละพี่น้อง เห็ดกอเห็ดหน้าแหล่เห็นบ่แข็งแข็งคือกันเนี่ย เนี่ยเห็นบ่คือบ่หมู่เจ้าวะ คือบ่ ดอกนี่เกือบใส่บ่ได้นะคะ ใส่ได้ดอกนี่ใส่ได้ โอ้งามงามจ้ะ สวยๆเลยจ้ะ นี่วันนี้ได้กี่ดอกวันนั้นได้ตั้งสิบดอกสวยๆวันนี้ได้สองสี่หกแปดมื้อนี้ได้เก้าดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปเดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดอ่านางรมต่อเด้อจ้ะเด้อไปจะพาไปแวะดูเห็ดนางรมต่อนะคะทุกคน นี่จ้าก็มันหมานคือเก่านะ เห็ดหลังบ้านพ่อได้กินอยู่เด้อจ้ะเด้อบรรยากาศหลังบ้านมาดามนี่จ้า แทมเปอรีนอันบักใหญ่แล้วก็พุ่นต้นบักแอปเปิล แสนสวยของมาดามนะคะ บ่พี่น้องจ้า งามบ่พุ่นนะ บรรยากาศธรรมชาติอันเขียวชอุ่ม หลังบ้าน คนหลังเขาอยู่หลังเขาอีหลีพี่น้องมาดามอยู่ในเขานะจ้าทุกคนจ้า ไป ไปเก็บเห็ดนางรมต่อกันเลยจ้าทุกคน นี่จ้าทุกคนมันกะ มันเกิดดนแล้วเนาะเฮาบ่เฮาบ่ค่อยได้ผ่านมาเบิง <laughs> พี่น้องจ๋า มื้อนั้นไอ้ผ่านมาก็เห็นแต่ว่าบ่ได้ลงมาเบิงนี่แหมพี่น้อง ว่ามันขึ้น ที่แรกนึกว่ามันสิบ่ขึ้นแล้วสินะมันก็ยังขึ้นอยู่นะ แต่มันเอาไม่ได้ทั้งหมดอันนี้รอยคนเก็บไปแล้ว รอยคนเก็บไปแล้ว เนี่ยดูสิคะทุกคน มันจะโตไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย พอเอาได้อยู่ เลือกเลือกเอาเนาะ แนมลงมาอยู่ไดแต่ว่ามันยังหน่อยอยู่สงสัยเฮาเลยบ่เห็นเนาะ มาดามขับรถผ่านตลอดเพราะมีพ่อแม่พี่น้องมาไปเบิ่งในเด้อ กับเบิ่งอยู่เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง มื้อนั้นไลฟ์สดกับว่า สิออกออกมาเก็บ อันนี้หมดเลยเห็นไหม เน่าแล้วพี่น้องนะ ทั้งไตนะเปื้อนดินเปื้อนดอนบ่เอาเด้อ เอาแต่เทิงๆนี่แหละ เอาที่สวยๆเนี่ย นะคะ น้อยๆแน่ๆนี่สิเกิดอีกหลายอยู่เด้อ พอเลือกเอาแต่สวยๆนะคะอันนี้มันโดนมันจะเน่าแล้วแหละไม่เอานะ เนี่ยขึ้นจนเน่าหมดแล้วทุกคน ห้อยฝนตกห่ำใส่เพิ่นเนาะนี่ เนี่ยพี่น้องมันเอาไม่ได้เลยนะคะทุกคน นี่เอาบ่ได้เลยจ้ะ เสียหมดเลยเนาะ อันนี้เอาได้อยู่ นี่ โอ้ยนี่เป็นตับๆเลยทุกคนค่ะยังไม่โตนะคะ ยังบ่ใหญ่เนาะ นี่เป็นตับๆเลยพี่น้อง สิใหญ่บ่ดอกนี่ อันนี้นี่คือไม่รู้เกิดตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะนี่ ห้อยทากะเลนคักเลนแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเจอเธอเมื่อสายไปอีกแล้ว ยิ่งพุ่นเบิดเนี่ย <laughs> อิ้วโอ้ยคักโพดโพดเนาะเจ้าเนาะ ทากเอ๋ยทากไม่ใช่อย่าไปโทษทากเดียวไม่ได้ มาดามเองบ่มาเบิงพ่อแม่พี่น้องจ้าตรงนี้มันเป็นจุดที่ว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นนะคะขับรถ ขับรถผ่านมองไม่เห็นนะคะทุกคนมันอยู่ในป่ามาดามก็เลยบ่หัวมันสิออกหรือบ่ออกย่ามมาเบิงมันบ่ขึ้นว่าบ่ได้มาเบิงมันขึ้นซ้ำพี่น้องเสียดายกันต่อไป พลาดอีกแล้วเบิ่งติล่ะว่าสั่นหล่นกระตาแท้ เสียดายมากเลยเนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย มันเน่าละเด้อนี่มันเละตุ่มเปะเลยทากะเล่นคัก โอ้โหทุกคนค่ะดูสิ มาดาม ไม่มีเวลามาดู ขอนที่ไปเบิงมันก็บ่ขึ้นน่ะช่วงที่ไปเบิงนี่แพทไม่ได้มาดูนะคะเนี่ย เนี่ย สงสัยแล้วสิใส่บ่ได้แล้วล่ะพี่น้องทากก็นอนเฝ้าอยู่พุ่นน่ะ เบิง กินแล้วก็ขี้ใส่พร้อม เนี่ย โอ้ยเอาไว้ให้เรากินซะบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ไม่เอานะคะ มันเริ่มออกสีแก่ไปทางเขาแล้วนะเห็นบ่ นั่น เอาไว้ให้ทากกินซะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ยเสียดายเนาะ นี่เราเอาละอ่อนแบบนี้จ้านี่ละอ่อนแบบนี้เขาค่อยเอาพี่น้องนี่เอาละอ่อนละอ่อนแบบนี้นะคะนี่โอ้ยอันนี้อันนี้โชคดี <laughs> มื้อนี้ มาท่านพอดี ขอน ขอน ขอนเดียวกันละกะที่อันเพิ่นอันนี้ นี่อีกเพื่อนพี่น้องเนี่ยท่ากำลังท่ากำลังแบบว่า <laughs> เจ้าแบ่งกันกินเด้อเนาะเราแบ่งกันกินนะจ๊ะ ทากจ๋า น้องทากจ๋าแบ่งกันนะคะ นี่ แบ่งกันจะแบ่งกัน เจ้ากินแล้วก็ค่อยกิน ค่อยกินแล้วก็เจ้ากินประมาณนั้นนะ เนี่ยเฮาแบ่งกัน นี่ แบ่งกันจ้าแบ่งกัน แล้วมาดามก็มาเจอเห็ดหางไก่งวงนะคะทุกคนนี่เห็ดหางไก่งวง เห็ดหางไก่งวงมันสิมักขึ้นน้ำน้ำน้ำตอใหม่ตายจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มันสิเกิดเชื้อราแล้วก็สิเกิดเชื้อของเพิ่นเด้อจ้ะเด้อแล้วก็นี่จะให้ดูน้องทากนะคะ ใครที่กลัวก็ ผ่านไปนะคะ นี่เบิ้งน้องทากพี่น้องจ๋านี่แหละมาดามถึงบอกว่า บางทีถ้าสมมติว่าทากที่เขากัดแล้วเฮาก็ต้องตัดถิ่มนะเด้อห้อยปากทาก อ่ากัดเห็ดที่เรากินเนี่ย เพราะอะไรทากเขาไม่รู้หรอกว่าเขาเขาไม่มีเส้นประสาทเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเขาสามารถกินได้ทั้งเห็ดพิษทั้งเห็ดแบบที่เฮากินได้เนี่ย เห็นบ่เรากำลังย่างสิไปหากินเนี่ยเห็นบ่พี่น้องก็ห้อยกัดแน่แล้วก็มีนะเห็นบ่ห้อยกินไปแล้วก็มีทากนะจ๊ะทุกคนค่ะก็ระวังระมัดระวังไงเด้อบางเทื่อบางเทื่อปากเพิ่นไปกัดเห็ดพิษมากแล้วก็มากัดเห็ดที่เฮาสิกินจังซี่แหมเห็ดนางหลอกนางล่มสิแหมเห็นบ่ลางเทื่อถ้าทานทากกินหลายๆแพทย์ก็บ่เอาเลยแล้วก็แพทย์สิตัดออกส่วนใดที่มันแบบว่าทากกัดจังซี่เนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเฮาก็ระมัดระวังไปก่อนนี่อีกตัวหนึงเห็นบ่ทากเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเยอะมาก